สวัสดีครับ สวนบุญยนุชครับผม อ่าถ้าเพื่อนๆได้จำต้นนี้ได้ที่ต้น ต้นที่มันล้ม เอ็นล้มเองเนี่ยครับ อ่าโดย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 ธรรมชาติ ไม่ได้ไปตัดไม่ได้ไปทำให้มันเอ็น หรือมันนอนเอียงคันนี้ เนี่ยมันล้มมันเองนะ จากคลิปที่ที่ที่ผ่านมา ผมก็เลย เห็นว่ามันต้นมันเอ็นแล้วก็เลยรูดใบมันทิ้ง ถ้าเพื่อนๆได้ได้ ได้ดูคลิปของผมตั้งแต่เริ่มต้นที่ทำสวนมา จะรู้ว่าต้นเนี้ยผมตัดแล้วรูดใบทิ้งหมดเลยครับ เหลือแต่กิ่งไม่มีใบเลยนะ เหลือแต่กิ่งจริงๆเหลือแต่ก้านแต่กิ่งจริงๆนะครับไม่ไม่ไม่มีใบไม่มีใบเลยสักใบเลยนะผมตัดทิ้งหมดเลย ทดสอบดูว่า ถ้ามันไม่มีใบแล้วมันแตกใบแตกยอดออกมาใหม่เนี่ยมันจะมีลูกไหม ผ่านไป กลับมาทำคลิปใหม่อีกครั้งหนึ่ง จากที่เริ่มต้นที่ทำทำคลิปแล้วผมตัดใบรูดใบทิ้งหมด มาวันนี้ ครบห้าสิบวันพอดี นี่ครับผม มันแตกดอกแตกอ่าแตกแตกแตกยอดใหม่ แตกยอดใหม่ พอแตกยอดใหม่มันก็จะติดลูกเลยครับ นี่ครับ พอแตกยอดใหม่มันก็จะจะจะมีดอกและติดลูกอ่านี่ครับผม เป็นการทดสอบของทางสวนเราเองนะ เนี่ย นี่ครับ พอ มันแตกยอดแทงยอดออกมาใหม่มันก็จะมีดอกพร้อมติดลูกได้เลยครับ อย่างนี้ครับผมอย่างนี้ ติดลูกแล้วครับผม อ่า จะเห็นว่าตรงนี้มันมันร่วงไป ร่วงไป ดอกมันร่วงไป อ่าถ้ามันถ้ามันถ้ามันไม่ติดเนี่ย ดอกมันก็จะร่วงไปเลยครับแต่ ลูกนี้ติดแล้ว เมื่อลูกนี้ติดแล้วก็นับไป หนึ่งใบหนึ่งคู่ เนี่ยสองสาม ถัดไปสัก สักสิบแปดเอ้ยสักเนี่ยเด็ดเด็ดยอดเลยครับเนี่ย ผมจะเด็ดยอดแล้ว เนี่ย เด็ดยอดทิ้งไปเลย เนี่ยแล้วลูกแล้วลูกนี้ก็จะอยู่ ลูกนี้ก็จะอยู่ อ่า นี่นี่นี่กิ่งเดียวนะครับที่ผมทำให้ดู นี่ฮะ ติดหลอกนะครับ นะฮะพอแทง พอแทงยอดใหม่ มันก็จะออกดอกนี่ครับ พร้อมติดลูก นี่ครับถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปที่ผมทำ ไว้ข้างต้น ย้อนกลับไปดูจะเห็นว่า ต้นนี้ ผมรูดใบทิ้งหมด รูดใบทิ้งหมดเลย เหลือแต่ เหลือแต่ต้น ไม่มีใบสักใบผมตัดหมดทิ้งหมดทดสอบว่ามันจะตายไหมแล้วเวลามันแตกยอดออกมาใหม่แล้วมันจะมีลูกไหมก็เป็นอย่างที่ผมคิดเอาไว้ ออกดอก ออกดอกพร้อมติดลูกครับ อ่ะออกดอกพร้อมติดลูก นี่ครับ อ่าออกดอกพร้อมติดลูก นี่ครับ ถ้าอย่างนี้ไม่ร่วงนะครับผม เพราะว่ารอยรอยมันร่วงมีละ ถ้าอย่างนี้ไม่ร่วงละติดแล้วครับผมติดละ เนี่ยอย่างนี้ติดติดละผมก็จะเด็ดยอด เด็ดทิ้งเลย อ่าเด็ดยอดทิ้ง นี่ครับเด็ดยอดทิ้งไปเลย เพราะลูก มันจะอยู่ อ่า เป็นว่าทางทางสวนเราทำสำเร็จ ในขั้นตอนนี้นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นการ ให้ปุ๋ย อ่าพวก แคลเซียมโบรอนครับเพื่อให้ลูกมัน โตขึ้นขยายขึ้น ก็ทางสวนบุญญนุช ก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ